สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Ramita Thiyanan คุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนกิ่วลมวิทยา จังหวัดลำปางค่ะ วันนี้ดิฉันขอนำเสนอผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในหัวข้อการเรียนรู้ภาษาอังกฤษแบบบูรณาการ ผ่านอัตลักษณ์ท้องถิ่น ข้าวเกรียบกระเจี๊ยบ โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ ห้า อี Instructional Model ร่วมกับวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ในรายวิชาภาษาอังกฤษอ่านเขียน ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ แรงบันดาลใจของการจัดกิจกรรมนี้ เนื่องจากปัญหาของผู้เรียนที่ขาดแรงจูงใจในการเรียนภาษาอังกฤษที่ไม่มั่นใจทั้งในการพูด อ่าน เขียน และไม่เห็นประโยชน์ของภาษาที่ใช้ในชีวิตจริงค่ะ ซึ่งโรงเรียนกิ่วลมวิทยาได้ตั้งอยู่ในชุมชนที่แปรรูปกระเจี๊ยบแดง เป็นพืชสมุนไพรที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และสามารถแปรรูปได้หลากหลาย ดังนั้นนะคะ โรงเรียนกิ่วลมวิทยาจึงได้ให้ข้าวเกรียบกระเจี๊ยบเป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นของโรงเรียน ซึ่งดิฉันจึงนำทั้งสองอย่าง นั่นก็คือข้าวเกรียบและกระเจี๊ยบ ที่เป็นพืชท้องถิ่นมาบูรณาการกับการเรียนภาษาอังกฤษในครั้งนี้ค่ะ เพื่อให้ผู้เรียนนะคะได้ฝึกการอ่าน เขียน พูด และฟังภาษาอังกฤษในสถานการณ์จริง รวมถึงการได้เรียนรู้กระบวนการคิด วิเคราะห์ การทำงานเป็นทีม และก็การนำเสนอผลงานค่ะ นอกจากนี้นะคะ กิจกรรมนี้ยังสอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่เน้นคุณภาพผู้เรียนให้มีทักษะชีวิต อาชีพ โดยผู้เรียนจะได้ฝึกทักษะการคิด การทำงาน และมีการออกแบบผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ และการนำเสนอ โดยเป็นการใช้ภาษาอังกฤษควบคู่ไปด้วยค่ะ ในส่วนของขั้นตอนกระบวนการดำเนินงานนะคะ ซึ่งการจัดการเรียนรู้ดำเนินตามกระบวนการ ห้า อี Instructional Model ร่วมกับการเชื่อมโยงวงจร พี ดี ซี เอ และการใช้ข้าวเกรียบกระเจี๊ยบเป็นแกนกลางของบทเรียนค่ะ โดยจะมีทั้งหมด ห้า ขั้นนะคะ ดังนี้ค่ะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ Engage คือการสร้างความสนใจ โดยคุณครูนะคะจะเป็นผู้กระตุ้นความสนใจของนักเรียน โดยการขึ้นคำถามที่ว่า Have you ever eaten or heard of crispy roselle cakes? โดยคำถามนี้นะคะก็จะให้นักเรียนนะคะมีการถกเถียงประเด็น และมีการศึกษาข้อมูลประโยชน์ของกระเจี๊ยบค่ะ ซึ่งนักเรียนนะคะจะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับกระเจี๊ยบ และก็ระดมสมองในเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นของกระเจี๊ยบเป็น Mind Mapping ค่ะ ส่วนที่สองนะคะ ขั้นที่สองก็คือ Exploit หรือการสำรวจค่ะ ซึ่งคุณครูนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะลงสำรวจลงพื้นที่นั้น คุณครูจะมีการนำเสนอคำศัพท์ สำนวนหรือประโยคเกี่ยวกับข้าวเกรียบนะคะ ให้นักเรียนได้ศึกษา จากนั้นนะคะ นักเรียนจะออกค้นคว้าข้อมูลจากแหล่งชุมชน ซึ่งจะได้จากหัวหน้ากลุ่มสตรีของชุมชน ในการทำข้าวเกรียบนะคะ ให้นักเรียนสังเกตการทำขั้นตอน และการได้ทดลองทำข้าวเกรียบด้วยตนเองค่ะ ในขั้นที่ สาม ค่ะ explain หรือการอธิบาย เมื่อนักเรียนนะคะสำรวจเรียบร้อยแล้ว นักเรียนจะต้องกลับมาอธิบายวิเคราะห์ว่านักเรียนได้รับความรู้จากการสำรวจในครั้งนี้อย่างไร ซึ่งนักเรียนนะคะจะต้องอธิบายการทำข้าวเกรียบกระเจี๊ยบเป็นภาษาอังกฤษ ฝึกพูดเป็นลำดับ และก็มีการอธิบายในการลงพื้นที่ว่าการทำข้าวเกรียบนั้น นักเรียนสามารถสะท้อนให้เห็นคุณค่าของท้องถิ่นได้อย่างไร ในขั้นตอนที่ สี่ คือ elaborate คือการขยายความรู้ค่ะ นักเรียนนะคะจะต้องสร้างวิดีโอสั้นภาษาอังกฤษ แนะนำข้าวเกรียบ การทำข้าวเกรียบกระเจี๊ยบ การออกแบบโลโก้บรรจุภัณฑ์ลองขายในตลาดของชุมชนค่ะ ขั้นที่ ห้า นะคะ evaluate หรือการประเมิน นักเรียนจะมีเป็นกิจกรรมที่นักเรียนจะต้องสะท้อนผล reflection และก็มีการ discuss กัน หรือให้ความรู้ว่าบทเรียนที่ผ่านมา นักเรียนได้ความรู้มากน้อยแค่ไหน สามารถไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันในอนาคตได้อย่างไรบ้าง ในส่วนของผลการดำเนินงานนะคะ เนื่องจากว่าการกิจกรรมมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย การวัดผลและประเมินก็มีความหลากหลายด้วยเช่นกัน ทั้งการนำเสนอชิ้นงาน การเรียนรู้คำศัพท์ ผ่านเกมที่ชื่อว่า Quizlet หรือแม้กระทั่งว่าการลงสำรวจให้นักเรียนศึกษาและเขียนด้วยตนเองถึงกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้น จากกิจกรรมที่จัดในครั้งนี้พบว่านักเรียนนะคะมีพัฒนาการด้านภาษาอังกฤษในด้านการพูดอยู่ในระดับที่ดี ซึ่งเราประเมินจากการพูดนำเสนองาน และอีกทั้งยังมีความรู้ด้านคำศัพท์ภาษาอังกฤษ นอกจากนี้นะคะ นักเรียนมีความพึงพอใจต่อกิจกรรมในครั้งนี้ จากการตอบแบบสอบถาม ซึ่งในอยู่ในระดับดี อีกทั้งนักเรียนยังสามารถอธิบายขั้นตอนการผลิตข้าวเกรียบได้อย่างมั่นใจ และเกิดความเข้าใจความภาคภูมิใจในท้องถิ่นอีกด้วย และแน่นอนว่านักเรียนได้มีการฝึกกระบวนการคิด วิเคราะห์ การปรับสูตรและการใช้ภาษาในเชิงอาชีพ อีกทั้งยังสามารถบูรณาการกับอาชีพได้จริง เช่นการออกแบบผลิตภัณฑ์ การพูดเสนอการขาย และการสร้างสื่อออนไลน์ กิจกรรมนี้นะคะ เป็นตัวอย่างของการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งใช้บริบทของชุมชนเป็นฐาน สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เรียน รักในการเรียนภาษาอังกฤษ พร้อมทั้งเห็นคุณค่าของท้องถิ่น และสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตจริง ซึ่งผลงานนี้นะคะได้รับการเผยแพร่ในเว็บไซต์ InSchool เพื่อให้คุณครูหรือผู้ที่สนใจนะคะ ได้นำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน และเพื่อที่จะสามารถขยายผลไปยังโรงเรียนอื่น ๆ หรือกลุ่มสาระอื่น ๆ ได้ค่ะ หวังว่าแนวทางการปฏิบัติที่เป็นเลิศหรือ best practice นี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ครูไทยสร้างการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงชีวิตและท้องถิ่นได้อย่างแท้จริงค่ะ ขอบคุณค่ะ